V7 ครับนะ กัดแล้วอ่ะ กัดยัง กัดตั้งแต่เมื่อไหร่วะโอ้สายใหญ่ด้วย โอ้โหสายใหญ่ด้วย
โอ้กบยางด้วย
ตกยาง
เฮ้ยพี่ตรงไหนมีปั๊มน้ำมันไหมครับ
นี่พี่แต่มันไม่ใช่ปั๊มนะพี่ขี่ไปตรงเนี้ยมันเป็นปั๊มขวด ขวดเติมเอา ครับขี่ไปอีกหน่อยนึง
เขาบอกว่าประมาณ2 กิโลมีปั๊มตรงไหน
ผมขี่มาไม่มีปั๊มครับ
เหรอ
ครับ เลยขี่ไปครับ ข้างหน้ามีร้านค้าเติมครับ
เขามาจากไหนเขามาฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเข้ามา เดี๋ยวมาคนละฝั่งกับปั๊ม
ไอ้หาเราทีตั้งนานแต่ไม่กัดเราเว้ย
กูยังไม่ได้ตัวตั้งแต่
อืม
รอบโลก
เรียบร้อยครับ คือเมื่อกี้นี้ผม ตีไปแล้วสายมันฟู่เนาะผมก็เคลียร์สายอยู่ เคลียร์สายพอช่วงจังหวะเหยื่อมันขยับตัวพอดีครับกัดเลยครับ เข้าเต็มครับ เป็น Hunter V7 ครับสายสวยเลยครับ ฟุกไปตัวนี้ นี่ครับเหยื่อ Hunter V7 ครับกับปลาช่อนโอ้โหอ้วนมากเลยครับปลาช่อน สายสวยเลยครับฝากไว้ด้วยครับเหยื่อ Hunter V7 ใช้ V7 ครับเสร็จทุกหมายครับสุดยอดครับพี่คุณตีแล้วเลาะลิงเอาครับนะแจ๋ว V7 ครับ